สบายดีขอบคุณบุญตาทีเล้วันนี้บุญตาจะน,นับซนเอเมนูตรงเจียวเห็ดเสืองเนาะส่วนประกอบพวกมันจะมีอันนี้บุญตาใส่ปลาเนะาะปตาแห้งน่อยหนึ่งแล้วก็มีเห็ดเสืองแล้วก็มีมะเขือเนาะแล้วมีผักผักบัวกับผักสีบุญตาซอยแบ,บร้อยแล้วเนาะอัน อันนี้จะเป็นมเนะมเข็ดเทแล้วมะเข็ดมีตาเอาไปจีแล้วตัวนี้เป็นมะเข็ดน้อยแล้วตัวนี้จะเป็นมะเข็ดใหญ่ตัวนี้มันจะมีความเผ็ดแต่มันก็ใสให้มันเสียและอันนี้เนะาะสะคาน,ม,นมีคนหูจักบอสะคารน,นีให้เคยกินเดยก็ออื่นมุตาจะส่อยสะคารนนก่อนเนาะวิธีกินมันเราจะต้องพูดก่อน พูดให้ยนเพื่อทะลอกที่ดำรอกสาขานี้เป็นเครื่อไหมเนาะเครื่อไหมที่ปาถเาีเ้าใจอึนสาขาเนาะลาดสาขจะเบบป็นเผ <c oughs> <ๆ S 1> ็ดๆแล้วก็มีกิ่นอหอมเนาะเข้าเจเอาก็จะได้พ่มใจประทิอ๋ มันมีว่นตาเอามาใส่ตร้มเจเห็ดเนาะนำจากของคูดเนาะคูดออกเปลือกที่ดำๆดำออกนีมันจะเป็นไม้ที่มันเป็นเครื่องไม้วเขาก็มาพาในมันจะแบบนี้ในมันจะเป็นแบบ ข้าวต้มเมนสุมันจะเปลน,ม,นมันมันหนียวนุ่ม,ม,มนะพาเป็น4อันนอกรอบกลานเะดนสคารบัน,นบุญตาจ,จะ้ะ ตั้งหม้อมาแล้วเนาะเมื่อก,กี้บุญตาไปเอาหมอ้อแล้วก็ใส่น้ำประมาณเกินลิตรตั้งไฟตะกี้บุญตาได้ใส่สาขารกับมะเขืองลงไปแล้วเนาะเดี๋ยวนี้บุญตาจะใส่เกลือลงไปนิดนึงบตาไดตั้งหม้อแล้วนในนี้มีงสาขารมะเขือแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงปิดฝาไปะไว้ บป็นบุตรธรรมห็สปลอกหิสเปลืองเนาะเราจะปลอกเอาตัวที่มันเปื้อนมีตินออกเห็นไหม เป็นต้นนะสาสาจะกาท่อกะ la tête ապա լավն է เราจะใส่ใส่ป่ากับเห็ดลงไปในหม้อเลยเนาะต้งใจค่ใส่ักยำลงไปในหม้อเนาะก็จะคนๆปิดไาตอนนี้เราจะมาเตรียมไปเป็นชวนมะเข็ดเนาะอันนี้มะเข็ดน้อยเนาะอันนี้มันจะใส่เพื่อให้มีรสเผ็ดเราจะเอามาซอยเนาะซอยเลี่อยเลี่ยย

เห็ดไงเนาะเฮาจะปอกเอาเลือกเข้มๆของมันออก่อเฮาก็ซย ส่ทุอยางเปันยมอคนๆเนาะตื่งวัาสะานเลยระบต้ม่มมอิมจากหนกนเะเพราะว่ามาเครื่อ,งอางไ่หลับเกยเคลืว อันนี้ทุกอย่างก็สุกแล้วเนาะ,ะเอเครื่องออกเลยแล้วบันสีตาจะ้ะจาวเอาตอนมาเครื่อมาตัดเอาเสะโพมมาเครือทอดไส้ก้าม

มดมตาปิดไฟเที่เอาเครือบใส่ไปในหม้อแล้วเนาะคุณตาปิดไฟเรียบร้อยแล้วบันนี้จะใส่ผักเรียร์เนาะอาหารที่บนตาเห็ดเมื่อกี้ตัวนี้ตรงเจียวเห็ดเฟืองคุณตาจะสิ่มบนเงาว่รารสชาติมันจะเป็นอะไร มันคล้ายๆกับต้มเจียวปลาที่คุณตาเห็ดไปกอนหน้านี้เนาะแต่ว่าอันนี้ท่านเราจะใส่สะการแล้วก็ผักสีมันจะหลุดจามันจะต่างกันมึงน้าตามอาจจะคือกันแต่กินแล้วมันมันจะมีกินสะคารแล้วก็ผักสีเนาะอันทะเลบุญดาบริสัยมันจะเป็นต้มเจียวปลาธรรมดาตรงน,น,นั้นอันพิเศษเพื่อเมเพ่ <laughs> มันเนี่ยห้ามมีร่ายยามีน้ำสลัดเจียวมะเขือนุ่งมะเอือมีถังอันโอนอันเกนเท่านั้นค้าวแก่นมันพร้อมเพื่อถือถ่าน คลิปนี้อยู่วันนี้ก่อนเนาะพบกับอุญตร้าไม่ในคลิปต่อไปมันนี้จะมีก่อนขอบใจหลายๆ